ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมา แนะนำเหรียญใหม่ที่ตอนนี้ทุกคนกำลังฮิตเลยนะครับผมที่จะขุดมันก็คือเหรียญ Signatum นะครับผมก็มีหลายๆคนก็รีวิวกันไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเฉพาะแค่ pool แล้วก็วิธีการเซตค่า .bat ต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเริ่มแรกเราควรจะสมัครอะไรก่อนนะครับตอนแรกเราก็มาสมัครกระเป๋าที่จะเก็บเหรียญนี้กันก่อนนะครับก็คือแนะนำเป็นเว็บเทรดอันนี้นะครับเป็นเว็บ Cryptopia นะครับผมอันดับแรกเราก็มา สมัครกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับการสมัครก็ทุกคนก็น่าจะสมัครกันเป็นนะครับผมก็มีเทคนิคนิดนึงแค่อย่างเดียวนะครับผมก็คือตรงรหัสผ่านเราจะต้องใส่ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็เครื่องหมายต่างๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูครับว่าใส่ยังไงอ่าเราควรจะใส่ประมาณอย่างนี้นะครับเหมือนกับตัว Z ตัว X ใหญ่ตัว C ตัว V ตัว B นะครับผมแล้วใส่เป็นอ่า at ไปอย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นตัวดอกจันตัวอ่า slash ตัวเครื่องหมายตกใจอะไรก็ได้ครับแล้วก็ตามด้วยอ่าตัวเลขไปนะครับก็จะสมัครได้เสร็จเรียบร้อยพอสมัครเว็บของ Cryptopia เรียบร้อยแล้วเราก็อ่าเข้าใช้งานนะครับผมโดยที่เราจะมากันที่ Wallet ครับ ล็อกอินเข้ามาเสร็จมันจะดูตรงหน้า balance นะครับ รอสักครู่หนึ่งอ่ะแล้วก็ search หานะครับผม S I G T อ่าแล้วก็จะขึ้นมานะครับผมแล้วก็มาดูที่ Deposit นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Deposit ครับแล้วก็ generate อ่าตัว address ของเหรียญตัวนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะได้กระเป๋านี้มาอ่าพอได้ที่อยู่มาเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปดูกันว่าเราจะใช้ pool อะไรกันบ้างผมมี pool มาแนะนำนะครับอันดับแรกก็คือ pool เอ็ม เอ็น ตัวนี้นะครับผมก็มาถึงเราก็ sign up อะไรเรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็จะได้ username มานะครับผมส่วน username นี้เดี๋ยวเราจะไปใช้ในไฟล์ .bat อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีก pool หนึ่ง pool นี้เป็น pool Supernova นะครับผมหลายๆคนก็ใช้งาน pool นี้กันอยู่ซึ่งค่าธรรมเนียมแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอีก pool หนึ่งอันนี้เป็น pool ที่ผมใช้งานอยู่ณตอนนี้นะครับผมเป็น pool อ่านว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับผมอ่านว่ายิปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสำหรับ pool นี้เราไม่ต้องสมัครอะไรเลยนะครับแต่ pool นี้จะจะเสียค่าธรรมเนียมเยอะหน่อยนะครับผมก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าดูจาก hash rate แล้วก็จำนวนคนขุดก็เยอะพอสมควรนะครับผมก็ประมาณ สามพัน กว่าอ่าผมจะเข้ามาดูเข้ามาให้ดูนะครับ อ่านี่เป็น address ของผมเองอ่าถ้าใครจะ donate อะไรก็สามารถ โอนมาได้นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มขุดไป สิบสอง ชั่วโมงนะครับก็ตอนนี้ยอดรวมผมได้ที่ หกสิบเอ็ด เหรียญตอนนี้ราคานะครับราคาเราก็มาเช็คมาเช็คที่อ่า Cryptopia ได้นะครับผมก็มาที่ Exchange แล้วก็ไปที่ Market นะครับอ่าราคาตอนนี้รู้สึกเหมือนจะ เหมือนจะตกหน่อยครับผม เมื่อกี้ อ่ะ ขึ้นกลับมาแล้วครับ เมื่อกี้ตกลงไปที่ อ่า สอง สองพันหกร้อย บี ซี นะครับผม ต่อหนึ่งเหรียญ เหรียญทรายแล้วกัน ผมเรียกว่าเหรียญทรายแล้วกันนะครับ รู้มันไม่รู้มันอ่านว่าเหรียญอะไรนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ขึ้นกลับมาที่ อ่า สามพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ ขึ้นไปสูงสุดเกือบ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน บี ที ซี ต่อหนึ่งเหรียญ ถือว่าราคาสูงครับ ดูตรง volume ก็จะเห็นว่ามีการซื้อขายเยอะเลยนะครับผม อันดับหนึ่งของเว็บ อ่า Cryptopia เลยนะครับผม รองลงมาก็เป็น บี ซี เอส นะครับ หรือว่า บี ซี ซี นะครับผม ตัว Bitcoin Cash แล้วต่อไปวิธีการคำนวณนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บที่คำนวณเอาไว้ให้นะครับ ก็เรามาถึงก็ใส่แรงขุดนะครับผม ที่เรามีลงไปนะครับผม แล้วก็ค่า diff ตรงนี้ถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่นะครับ enable เราใส่ค่าไม่ได้ เราก็มาเป็น อ่า ติ๊กหนึ่งครั้งครับ อ่า มันก็จะออกให้เราก็จะสามารถเปลี่ยน rate เปลี่ยนอะไรได้นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ บี ซี value นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็ อ่า กดปิดไป disable ไปนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ของผม อ่า เป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ ห้าตัว ครับผม ก็ rate อ่า hash rate วิ่งอยู่ประมาณ อ่า หนึ่งร้อย นะครับผม หนึ่งร้อย ต่อวันตอนนี้จากราคาได้ประมาณวันละ สิบสอง เหรียญนะครับผม อ่า มาจิ้มเครื่องคิดเลขกันดูครับ อ่ะ สิบสองจุดเก้าเก้า นะครับ คูณ สามสิบสี่ แล้วนะครับ อย่างต่ำ อ่ะ ก็ได้วันหนึ่งประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับผม เป็น เป็นค่าเฉลี่ยนะครับผม ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ อ่า ตามจำนวนนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า pool ที่เราขุดเนี่ยครับ มี อ่า กำลังขุดเยอะมากหรือเปล่า หรือว่าเราเจอมีโอกาสเจอบล็อกมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยว สามหมื่น พอถึง สามหมื่น บล็อก มันก็จะลดการจ่ายลงอีกครึ่งหนึ่งนะครับผม ก็คือรายได้ต่อวันเราจะลดลงอีกครึ่งหนึ่ง แต่ก็มาดูกันว่าราคามันจะขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าการจ่ายลดลงแต่ราคามันขึ้นไปก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ตอนนี้ อ่า เว็บนี้ก็สามารถ อ่า เช็ค อ่า diff ได้นะครับผม ค่า diff คือเป็นค่าที่ความยากในการขุดนะครับผม สำหรับใครที่อยากดูก็สามารถใส่ อ่า address กระเป๋าตัวเองลงไปได้ครับ แล้วก็กด search ไปนะครับ กด search ปุ๊บก็จะขึ้นยอดของเราที่ทำได้ทั้งหมดนะครับผม ก็ตอนนี้ผมได้ก็ตรงตามที่ pool จ่ายนะครับ ก็ หกสิบเอ็ด กว่าๆนะครับผม อ๋อ ส่วน อ่า การสมัครเมื่อกี้ลืมบอกของ Supernova ไปนะครับผม Supernova นี่ก็คือเหมือนกันกับ อ่า เว็บ pool ของ เอ็ม เอ็น นะครับผม ก็คือต้อง อ่า register ลงไปก่อนนะครับผม ก็คือ sign up ลงไปเรียบร้อย แล้วก็เราจะได้ อ่า username มา เอา username นั้นไปใส่ ก็รีวิว pool รีวิวเว็บคำนวณกันไปคร่าวๆประมาณนี้ ต่อไปเป็นไปดูที่ตัวโปรแกรมนะครับผมอ่าโปรแกรม โปรแกรมตัวนี้ ตัวนี้มีคนอัปโหลดเอาไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงข้างล่าง description นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับผม ไม่ใช่ตัว mod ก็คือเป็นตัว ซี ซี เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ใครกลัวว่าเออ mod จะแฝงนู่นแฝงนี่อะไรก็ลองใช้ตัวนี้ได้นะครับ มีตัว mod สาม mod ห้า ห้าจุดเจ็ด นะครับผม และก็ตัว mod ห้า ตัว fix ครับ ตอนแรกผมก็ใช้ตัว mod ห้าอยู่นะครับผม แล้วก็รู้สึกอยากลองเปลี่ยนดู แล้วก็ลองมาใช้ตัว mod สามดู ก็ รู้สึกว่า ทำอ่าทำความเร็วได้ดีกว่า mod ห้านะครับผม ด้วยการ์ดจอของผมเป็นตัว หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับอ่าเห็นในกลุ่มเขาคุยคุยกันนะครับผมว่าตัว mod แต่ละตัวการ์ดจอแต่ละแบบก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆก็ลองไป ทดลองใช้กันดูนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์อันนี้เอาไว้ให้ แล้วก็ส่วนของโค้ดตัวนี้ด้วยนะครับผมก็คืออันนี้ถ้าใครใช้ Supernova นะครับผมก็ใส่อ่าลงไปได้เลยอ่า loop นี้ ใช้ในกรณีที่แบบเน็ตไม่มา ไฟดับเรารีเครื่องไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นตัวอ่าโปรแกรม แล้วก็ตามด้วยอัลกอริทึมอะไรนะครับ แล้วก็ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ของ pool แล้วก็ตรงนี้เป็น user ของเรานะครับ ผมก็ใส่ user ตัวเองไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อ rig ของเราตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับตรงนี้ แล้วก็เป็น password จะเป็น x จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรก็ได้ อ่ะ ทีนี้มาถึงไฮไลท์นะครับผม ก็คือขีด i ขีด i คืออะไร ขีด i เป็นเหมือนกับอ่าเหมือนกับกำหนดให้อ่า จี พี ยู ทำงานได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม ตรงค่าตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า นะครับผม มีพี่คนหนึ่งได้อ่ารีวิวเอาไว้ เดี๋ยวผมจะให้ อ่าเครดิตพี่เขาไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า นะครับผม ตรงนี้ผมใช้อ่ายี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมต้องใช้ ยี่สิบ นะครับของผม เฉพาะของผมนะครับ เห็นมีคนอื่นใช้ประมาณอ่ายี่สิบสาม อ่ายี่สิบสอง ก็มีครับผม แต่น้อยกว่านั้นนี่ยังไม่เห็นเหมือนกัน ส่วนค่า D เท่ากับนี้ น่าจะเป็นค่า donate ของอ่าให้สำหรับคนคิดโปรแกรมนะครับผม เราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นของอ่าของ pool นะครับผม เอ็ม เอ็น ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรผมเรียกว่า pool เอ็ม เอ็น แล้วกันนะครับง่ายๆ แล้วก็เหมือนกันครับกับ Supernova ก็คืออ่าใส่ username ใส่ชื่อ rig เราไปใส่ password แล้วก็ตามด้วยไอ ขีด i แล้วก็ขีด d จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่ครับผม เดี๋ยวก่อนจะมาตอบคำถามตรงนี้นะครับผม อ่า ไปดูตัวโปรแกรมที่ผมรันไว้ก่อนนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะ TeamView เข้าไปนะครับ เครื่องที่อัดตรงนี้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเครื่องที่ขุดนะครับผม ไม่ต้องมา TeamView อะไรในเครื่องผมนะครับ ผมผมตั้งรหัสเอาไว้ อ่ะ โอเค ตัวนี้ผมใช้อ่าตัว mod สามนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ ตัว mod สามนะครับ ก็วิธีการ overclock นะครับผม ก็คืออัลกอริทึมนี้ก็ก็เราดันแค่อ่า core clock อย่างเดียวเลยนะครับผม เห็นในภาพนะครับผม power ผมตั้งไว้ที่อ่าแปดสิบนะครับผมครับแปดสิบ แล้วก็ temp ตรงนี้ก็ตั้งให้มันเยอะๆไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้มันตั้งเพราะไม่ให้มันมันโปรแกรมมันตัดไปแค่นั้นเองครับ ก็ถ้าร้อนความร้อนถึงที่เราตั้งโปรแกรมก็จะดับไปเครื่องก็จะดับไปอะไรประมาณนี้ครับ ตั้งให้มันเยอะๆไปก่อนจะไม่ได้มันจะได้ไม่ดับนะครับ แล้วก็ core clock ผม clock ไปตรงนี้ที่อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันนิ่งพอพอสมควรพอใจกับที่ผมต้องการแล้วนะครับ ผมสามารถดันขึ้นไปได้อีกนิดนึงนะครับผมแต่มันก็กินไฟเพิ่มขึ้นอีกนิด แต่ความแรงมันไม่ได้เพิ่มขึ้นมาก ผมก็เลยไม่อยากดันเพิ่มนะครับ อุณหภูมิ ตรงนี้ผมก็ตั้งไว้ auto เลยครับ ก็เซตพัดลมไว้ให้มัน run ตามอุณหภูมิที่มันเด้งขึ้นไปนะ ถ้าอุณหภูมิมันเยอะขึ้นอ่าตัวอ่ารอบพัดลมมันก็จะเพิ่มขึ้นไปตามอุณหภูมินะครับผม มันก็ผม run มานี่ห้องไม่ได้เป็นห้องแอร์นะครับผม ก็คือเป็นตัว หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับผม สบายๆครับ เย็นๆ ไม่เคยเกิน หกสิบ เลยครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบสาม ก็บางตัวโดนพัดลมบ้าง อันนี้คือเป่าพัดลมฮาตาริอัดนะครับผม ตัวหนึ่งก็ไฟวิ่งประมาณนี้ อันนี้ที่มันเด้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี้ก็คือผมอ่า TeamView เข้าไปนะครับผมว่าตัวโปรแกรมมันก็เลยแบบคือจริงๆถ้าปิดไปมันก็ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรครับไม่เป็นอะไรอ่ะทีนี้มาดูความแรงของเราที่ก็อยู่ที่ประมาณตัวละ ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับผมต่อวินาทีก็ประมาณนี้ ยี่สิบ นิดๆนะครับผมรวมๆกันก็ร้อยกว่าๆนะครับตัวนี้เป็นอ่า จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับผมตัวอ่า stick สามพัดลมนะครับผมก็เย็นๆสบายๆกันไปเปิดชิวๆนะครับผมผมลองดูนะครับผมยังไม่ครบวันเลยแต่เห็นช่วงนี้มีเพื่อนๆทักมาถามมาหลายคนก็เลยเออทำรีวิวเลยแล้วกันก็มาดูที่ผมใส่ตรงค่าตัว command ไว้นะครับก็ใส่ตามที่บอกเมื่อกี้นะครับผมผมตัวนี้ผมขุดเป็น pool อ่า pool ยิบแล้วกันเรียกเรียกเป็นยิบเนาะครับขีด i ยี่สิบนะครับของผมใส่ i ยี่สิบลองผมลองใส่ยี่สิบสาม ยี่สิบสองแล้วครับคือเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ค้างกันไว้ว่าอ่าทำไมเราถึงต้องใส่ i ถ้าเพื่อนเพื่อนลองไม่ใส่ i นะครับผมกราฟมันจะแบบปึ๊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 บอย่างเงี้ยครับขึ้นลงขึ้นลงโอ้โหแบบเฮ้ยมึงกินไฟกูแปลกๆแล้วเนี่ยอ่ะทีนี้มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยลองใส่ i ดู ครับผมก็ลองใส่ i ยี่สิบ ดูนะครับผมตอนแรกตอนแรกอ่าเริ่มจาก สิบแปด ตามที่มีพี่ก็บอกว่าเออได้ สิบแปด จนถึง ยี่สิบห้า ผมก็เลยเริ่มจาก สิบแปด เลยนะครับผมก็ใส่ไปเรื่อยๆ ก็ ยี่สิบ เออโอเค ยี่สิบ นิ่งจริง ใส่ ยี่สิบเอ็ด เริ่มเริ่มรู้สึกกราฟมันแกว่งแกว่งแกว่งอย่างนี้แล้วแกว่ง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 เงี้ย ใส่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โอ้ไปกันใหญ่เลยครับ แล้วก็ไม่ไม่ใส่เยอะไปกว่านั้นก็เลยลดลงมา ยี่สิบ แล้วก็อย่างนี้จะจะเห็นนะครับ ก็กราฟจะนิ่งขึ้นกว่าเดิมมาก อ่ะ เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพกัน เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูกันเลยครับ ไม่ใส่นะครับผม ก็ ลบแล้วกด save ไป ลบ ก็ปิดตัวโปรแกรมนะครับ อ่า Control C แล้วก็กด Y โอเค แล้วก็มาลอง run โปรแกรมกันใหม่นะครับ อ่ะ รอกันแป๊บหนึ่ง ส่วนใครเปิดขึ้นมาแล้วขึ้นแดงๆ ไอ restart ไอสามสิบวิอะไรนะครับ คือ ไอโค้ดคุณน่าจะมีปัญหานะครับผมก็คือลองลองลองไปดูว่าโค้ดมันถูกต้องหรือยังเราใส่อะไรผิดเราตัวตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่อะไรเงี้ยครับ อาจจะผิดอยู่ ก็ลองไปแก้ไขกันดูครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองก็ทักผมมาได้ครับผม หรือคอมเมนต์กันใต้อ่าตรงตรงข้างล่างคอมเมนต์นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า ดูกราฟ ดูดูดูกราฟไฟกันเลยครับ อ่า ดูครับ อ่าเจ๊งไปแล้วด้วยครับ อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ error ไปเลย เดี๋ยวผม run ใหม่อีกทีนึงครับ ตัวตัว mod สามนี่มันมันถ้าเปิดติดมันมันก็ติดยาวเลยครับ เท่าที่ผมลอง test มา ก็ถ้าไม่ติดมันก็จะเจ๊งไปเลย อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ จากที่ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ แกว่งมันเจ้าเข้าเลยครับผม โอ้โห ปึ๊บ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 หยิก แบบโอ้โห หนักครับ อ่ะแต่ความแรงก็ก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะนะครับผม แต่แต่แต่ดูดูดูกราฟไฟครับ อ่ะเจ๊งไปอีกแล้วครับ รู้เป็นมะเขือพวงอะไรครับ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ใหม่มันรีใหม่นะครับ รีโปรแกรมใหม่ไปแล้ว อ่ะรอรอดูแป๊บหนึ่งครับ แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปใช้ อ่า mod ห้าดีกว่าครับ อ่ะเมื่อกี้เอ่อเราใช้ mod สามกันไปรู้สึกว่า เอ่อพอเปิดปิดเปิดปิดหลายๆครั้ง mod มันจะมีปัญหานะครับผมก็คือผมก็เลยกลับมาใช้ mod ห้าดีกว่าครับ เอ่อเห็นเพื่อนๆดูถามอ่าพูดคุยกันในกลุ่มว่าเฮ้ยมัน มันขึ้น มันขึ้นบน pool ไม่ตรงกับบนหน้า command อ่ะมาเข้าถึงคำถามของเรานะผมอ่ะผมมีคำถามเยอะแยะเลยที่คิดเอาไว้ อ่ะเมื่อกี้ก็ตอบคำถามตรงนี้ไปเลยนะครับอ่ะเคลียร์นะครับผมทำไมไฟมันถึงไม่นิ่งครับผมก็ใส่ขีด i ยี่สิบหรือว่า ขีด i สิบแปดจนถึงยี่สิบห้านะครับเพื่อนๆลองไปใส่กันดูนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่าทำไม ความเร็วบนหน้า command เนี่ยกับหน้า บนเว็บ pool ไม่ตรงกัน อ่ะ อันนี้อันนี้ผม ไม่รู้มโนไปเองหรือเปล่าครับ แต่อันนี้ผมแนะนำ ไปหลายๆคนว่าให้ donate นะครับผม donate pool ไอ้ที่มันไม่ไม่เก็บค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปให้เขาหน่อย แล้วก็ผลที่ได้กลับมาว่า เออ มันขึ้นตรงกันกับมันไม่ไม่ถึงกับตรงมาก มันขึ้นใกล้เคียงกันกับบนหน้า command นะครับผม อ่าในในในหน้าเว็บของ pool อันนี้ผมไม่ไม่รู้มันมีผล อะไรยังไงหรือเปล่านะครับผม อ่ะก็เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ค้างไปแป๊บหนึ่งครับผม ผมก็ตัดมาตรงนี้เลย โอเค มันมันก็ เริ่มใหม่นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมพูดไปถึงไหนแล้ว เมื่อกี้ อ่า บนหน้าผมแนะนำให้เขา donate ไปนะครับผม แล้วผลตอบกลับมาได้ เออ เขาบอกว่ามัน อ่า ตรงหรือใกล้เคียงกันพอสมควรแล้ว นะครับ อ่ะ ทีนี้เพื่อนๆหลายคนก็บอกว่า เออ มันเป็นที่ mod มันเป็นที่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ของผมมันไม่เป็นที่ mod ครับ ผมใช้ mod ห้าเนี่ยครับ ผมใช้มา ตั้งแต่เที่ยงคืนของเมื่อวานนะครับ ก็จนถึงตอนนี้ก็ก็ตรงกันกับ บนหน้าเว็บ pool นะครับผม ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกี่ยวเกี่ยวกับ pool มันจะเกี่ยวกับเซิร์ฟเขาเน่าอะไรหรือเปล่า เพราะเขาไม่ได้รับไม่ไม่รับค่าธรรมเนียมจากเราเขารับแค่ค่า donate แล้วก็ซึ่งผมเห็นผมก็ไปเข้าไปเช็คดูนะครับ อ่าผมผมผมเข้าไปดูผมชอบเสือกครับ ผมก็เข้าไปดูอ่าอ่า อันนี้แล้วกัน เข้าไปดูตรง อ่า pool อ่า อ่ะเห็นไหมครับเขาจะมีตรงนี้ครับ อ่า no donate นะครับผม ถ้าเป็นดาวนี่คือก็จะ donate ตั้งแต่นี้จนถึงนี้ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นถ้วยคือ donate สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ อ่ะอย่าดูกันชัดๆง่ายๆ นี่ผมไม่รู้ว่าคนไทยหรือเปล่านะครับผม ก็ไม่ว่ากันนะครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณไม่ donate เขาก็ ก็มันเป็นสิทธิ์ของคุณครับ เหรียญของคุณมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะขุด แต่ ถามว่าถามกันจริงๆว่า เขาบริการเรา แต่เราไม่ให้อะไรเขาเลยเนี่ยครับ คิดว่าเราจะได้รับการบริการที่ดีจากเว็บเขาหรือเปล่า อ่า อันนี้ก็ไปตอบคำถามตัวเองกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่เชื่อก็ลอง donate ดูสักครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงก็ได้ครับ สี่ห้าชั่วโมงก็แล้วแต่ อ่า ใครจะ donate ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้เขาไปบ้างเถอะครับ เขาทำเว็บให้เราแล้ว อย่างกอย่าอะไรกันขนาดนั้นเลยครับ ผม สองเปอร์เซ็นต์ นี่ผมไม่เสียดายนะครับ เนี่ย เนี่ยดูดิครับ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ยอดที่ผมได้คือ อ่ะ อ่ะ ดูดิครับ มันก็ตรงมากเลยนะครับ มัน มันไม่ได้ตรงขนาดนั้น มัน มันก็ใกล้เคียงมาก อันนี้ผมปิดเปิดปิดเปิดปิด มันก็เลยเด้งเด้งขึ้นลงนะ อ่ะ ก็มันก็ใกล้เคียงมากเลย อันนี้ผมใช้ mod นะครับ ผมใช้ mod เออ ก็ลอง ลอง ลองคิดกันดูครับ อ่ะ ของผมก็ วิ่งไม่เยอะไม่แยะอะไรมากมายครับผม ตอนนี้ผมพอใจแล้วผมขอนิ่งๆพอ อ่ะ ดูกราฟนะครับผมที่ผมบอกไป อ่ะ เป็นไงครับ นิ่งไหมครับ อ่ะ ใส่ขีดยี่สิบ ก่อนหน้านี้คือบุ๊บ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  อ่า เห็นไหมครับ โคตรแตกต่างเลยครับผม รีวิวกันประมาณนี้ นี้ส่วนใครมี อ่า ปัญหาติดขัดอะไรยังไง ถ้า ถ้าผมช่วยได้ก็พยายามจะช่วยนะครับ มีคำถามอะไรหรืออยากติชมอะไรในการพูดของผมเร็วไปช้าไปหรือวิดีโอนี้นานไปอะไรยังไงก็ ติชมกันได้ครับผม คอมเมนต์กันไว้ได้ ก็อย่าลืม อ่า กดไลค์ กด subscribe dislike อะไรก็กดกดไปนะครับ จะ เดี๋ยวจะทำรีวิวอะไรแบบนี้มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะครับผม ก็เจอกันคลิปต่อไป โย่